สวัสดีนะครับรอบเย็นใกล้ห้าโมงเข้าไปทุกทีแล้วไปลองกันกับลูกค้าดีกว่า Toyota AVANZA เมื่อใส่ Monroe OES จะเป็นยังไง ให้ลูกค้าขับเองฮะ
โอ้โห
ขึ้นสะพานฟึบ อ่า
โอ้โหเก็บดีกว่าเดิมเยอะเลยพี่
ดีกว่าไหมครับ
ดีกว่าเยอะเลย
ดีกว่าเยอะเลย
เออ
ลองขับดูก่อนเพราะว่ามันต้องวิ่งสักนิดนึง feeling feeling มันเหมือนโช้คมันต้อง warm นิดนึงแต่ไม่ได้ warm นานหรอกประมาณสัก สักห้าโลห้าโลสิบโลก็จะเริ่มเข้าที่ขึ้นประมาณหนึ่งละ ลองลองเปลี่ยนเลนดูได้ครับว่าน้ำหนักเป็นยังไงพวงมาลัย ขับตามสบายเลยฮะ
ระยะฟรีแบบน้อยลงเยอะ
น้อยลงใช่ไหม
น้อยลงน้อยลงเยอะมากเลย
อ่าใช่ เห็นนะเพราะหักปุ๊บเปลี่ยนเลนเนี่ย ต้องบอกก่อนพื้นฐาน Avanza เป็นรถที่สูงอยู่แล้วนะครับ นะ คันนี้อ่าเมื่อสักครู่เนี่ยก้มลงไปดูเนี่ยลูกค้ามีใส่เขาเรียกว่ากันโคลงหลังเพิ่มเข้ามานะครับกันโคลงหลังเดี๋ยวเรารอชิดขวาก็ได้ตรงโค้งเข้าซอยเดิมครับ เดี๋ยวไปลองเนินกันนิดนึงก็ได้ว่าลูกระนาดจะเป็นยังไง นะครับน่าจะ อันนี้นั่งแล้วเหมือนมีโช้คต้องพูดอย่างนี้เมื่อเช้านั่งแล้วเหมือนไม่มีโช้ค
เมื่อเช้าแบบมัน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 เก็บ
อ่าเดี๋ยวซอยที่มอไซค์มาครับ
มันเก็บทุกรอยถนนเลยเมื่อเช้าแบบมันโอ้โห เอออันนี้อ่ะ
คือต้องบอกก่อนนิสัยของ Monroe เนี่ยมันไม่ได้นิ่มแล้วรูดไปเลยเหมือนมันไม่มีโช้คนะไม่ใช่ นะครับแต่มันนั่งแล้วมันจะรู้สึกว่าแน่น
มันแน่นมันแน่น
อืมต้องพูดอย่างนี้ มันจะทำให้ เขาเรียกว่านิสัยในการขับขี่มันรู้สึกมั่นใจได้ครับว่ามันแน่นกว่าเดิม เนี่ยขึ้นฟึบ อ่านี่
เออ ดีกว่าเดิมเยอะพี่
ใช่ไหมครับนี่คือคือไม่ได้หยอดขึ้นเลย
เยอะเลย ขึ้นเลยฮะ
อ่า
ลองลองหยอด
อ่านี่ครับ อ่า ผมว่าข้างหลังกันโคลงแข็งนะ
ครับผม
อืมอาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะเนี่ย แต่ว่าแล้วแล้วแต่ครับแล้วแต่สไตล์ลูกค้า แต่รู้สึกเลยว่ามันจับอยู่อ่ะเนี่ยเนี่ยอืม
อยู่อยู่กว่าเดิมเยอะ
อยู่กับเดิมเยอะ อันนี้แล้วน้ำหนักพวงมาลัยเปลี่ยนไหมครับ
เปลี่ยนฮะ
เปลี่ยนไหม เพราะว่าอันนี้เมื่อเช้าที่เรามาทดสอบกันเนี่ยจะมีติดปัญหานิดนึงในเรื่องของน้ำหนัก ของพวงมาลัยนิดนึง นะครับ รู้สึกเมื่อเช้าแล้วก็อันนี้มีเปลี่ยนตัว เอ่อเบ้าโช้คไป อ่า แน่น
ดีกว่าเดิมมันไม่แบบอย่างนี้แล้วอ่ะมัน
ๆมันไม่มีอ่าต้องบอกก่อนมัน
มันมันไม่อย่างนี้ละ
มันไม่มีอาการอย่างนี้ครับพลิกไปพลิกมาซ้ายขวาตอนนี้ไม่มีละ
อ่า ใช่ใช่ใช่ ไม่มีไม่
อ่าจะจะเหลือความรู้สึกอีกเดียวคือขึ้นกับลงขึ้นกับลง
ครับ
แค่นั้นเดี๋ยวเราถอย
ปกติมันจะอย่างนี้
อ่าเดี๋ยวเราถอยหลังเข้าก็ได้ครับจะได้กลับรถได้ ก็ต้องให้ลูกค้าสัมผัสเองแหละครับนะฮะบางอย่างถ้าเกิดว่าในคลิปผมพูดว่าจะแบบได้ดู แบบมันก็ต้องเหมือนอวยเนอะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่อวยไม่อวย
ถามว่าเสียตังค์อ่ะมันก็ดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่าผมก็จะบอกเสมอครับว่าช่วงล่างมันเป็นเรื่องของความชอบนะครับว่าลูกค้าชอบแบบไหน
โอเคนะหนุ่มดีเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองนั่งมันก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มามาขับ
ลองขับดูก็ได้ครับไม่เป็นไรครับยาวๆเลย
อ๋อ
อ่านั่งนั่งกับผมก็สัมผัสได้ ลูกค้าจะได้เทส ได้รู้สึกฟีลลิ่งเลยแล้วลองเดี๋ยวลองสังเกตตอนเบรกว่าอาการหน้าทิ่มลดลงด้วย นะครับถ้าโช้คอัพที่ดีนะ เนี่ยเนี่ยถ้าขึ้นนุ่มๆอย่างเงี้ยก็อยู่เลยนะ
อ๋ออยู่นะอยู่
อ่าเนี่ย
ปกติมันจะตึกขนาดผมหย่อนยังตึกตึกเลยอะ
อ่าอันนี้ลงไปแล้วเหมือนกับมันมี
มันมีมีเออใช่ใช่
มีซับอะไรนิดนึงมีมีการซับแรง นะครับ
ปกติมันจะปึ๊กอย่างเงี้ย
ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้อยู่ในพื้นฐานของรถที่เป็นคานแข็ง นะครับ คือคือนั่งตอนนี้รู้สึกว่ารถมันนิ่งกว่าเดิมจริงๆเพราะฉะนั้นในเรื่องของอาการเมารถอะไรเงี้ยน่าจะ
น่าจะหายผมว่า
ช่วยไปได้เยอะอืม
เนี่ยปกติวิ่งอย่างเงี้ยโอ้ยไม่อย่างเงี้ย
อ่าแล้วก็มันไม่ค่อยเขาเรียกว่าชกหรือเต้นนะกับถนนเท่าไหร่ตอนนี้
ครับมันก็
แต่ต้องบอกก่อนที่เรานั่งมันก็ไม่ได้นิ่มย้วยนะ อืม
ไม่ย้อยแต่มันมันเกาะกว่าเดิมนะรู้สึกมันเกาะกว่าเดิม
อืม
หยอดแบบธรรมดาขับธรรมดาอ่าโอเค
เนี่ยครับอย่างเงี้ยถ้าหยอดอย่างนี้ได้คือต้องใช้ว่าผู้ขับขี่สามารถ control ให้คนนั่งหลัง คือถ้าแบบมีผู้ใหญ่นั่งเนอะต้องพูดอย่างนี้เราก็หยอดให้เขานั่งได้อ่าโดยที่ ผมว่าของเดิมหยอดก็ไม่ได้แบบเนี้ยอืมเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไป
ของเดิมมันมันจะกระแทกตึก
ใช่ ก็ส่วนหนึ่งครับอย่างที่บอกช็อคอัพมันหมดสภาพ นะครับ บางทีมีลูกค้าถามผมเหมือนกันว่า แล้วโช้คเสียเนี่ย ต้องรั่วอย่างเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับโช้คเสียไม่จำเป็นต้องรั่วนะครับ ช็อคอัพเนี่ยจริงๆอายุการใช้งานของเขาเนี่ยทุกรุ่นผมพูดเลยนะมันจะเริ่มเสื่อมตั้งแต่หลัง ห้าหมื่น กิโลเมตรไปแล้ว
พวงมาลัยมันก็ยังแบบ โอเค
อ่า ลองไปตั้งศูนย์เช็คศูนย์นิดนึงเดี๋ยวลองแนะนำไปร้านเฟื่องฟูให้เขาดูศูนย์ให้ก็ได้ นะครับ
เย็นเย็นนี้ทันไหมพี่
ทันเขาปิดช้าครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวต้องตั้งแล้วผมไม่ได้ตั้งมาสองหมื่นกิโล
ใช่ อ๋อถ้างั้นก็ไปเลยครับคุ้มทีเดียวแล้วก็ปรึกษาเขาได้บอกพี่มัน มีอาการเนี่ยครับรู้สึกว่าพวงมาลัยมันคืนช้า
โอเค
มันคืนยากอ่า นะฮะ
เนี่ยพี่มัน
อืม ใช่มันไม่ธรรมชาติอย่างที่ผมบอก ครับ บางคนบอกโช้คยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ทนไม่รั่วไม่รั่วไม่ได้หมายความว่าไม่เสียนะครับ นะ จริงๆการใช้รถผมว่าช่วงล่างเนี่ยแสนโลเนี่ยก็แทบจะโละหมดแล้วครับ นี่ข้างหน้าซอยสิบเลี้ยวครับ คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ใช้รถแล้วแบบต้องการ ให้รถมันมีสภาพที่พร้อม นั่งดีเหมือนตอนที่เราขับซื้อมาแรกๆเนี่ยก็ประมาณนี้ครับแสนโลก็ต้องทำ ไม่เหวี่ยงเลย
ไม่เหวี่ยงเลย
อืมนี่ ผมตอบได้เลยเนี่ยนั่งเนี่ย ถือโทรศัพท์อยู่มือหนึ่งเนี่ยมันไม่มีการ เซออกไปเพราะว่า Avanza ไม่ใช่รถที่เตี้ยนะครับสูงนะครับ ขนาดที่เรานั่งกันอยู่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าระดับ ศีรษะหรือที่เท้าแขนก็ได้ข้อศอกที่เรานั่งเท้ากระจกเนี่ยผมเท้าอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย ก็สูงประมาณเกือบเกือบจะ เนี่ยตาม บี เอ็ม ข้างหน้าก็ก็สูงกว่ากระจกมองข้างเขาแล้วครับ
ต่างเยอะเลยต่างเยอะเลยพี่
อย่างในพวก Honda Freed อะไรเงี้ยก็เหมือนกันเป็นรถทรงกล่องนะครับยิ่งถ้าได้ช็อคอัพเข้าไปจะเห็นถึงความ ชัดเจนในการซับแรงของเขา
นิ่งนิ่ง
นี่รอดูครับตรงนี้เดี๋ยวมันจะเป็นคลื่น
เนี่ยพี่ได้ยินเสียงมันตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยนะ เนี่ยนะ
ผมว่าเสียงอยู่ในรถ
อยู่ในรถใช่ไหมฮะ
ใช่
น่าจะต้องไปเก็บอะไรข้างหลัง
ใช่ไม่ใช่ช่วงล่างเสียงอย่างเงี้ยน่าจะมีอะไรอยู่ในรถมีใครลืมของหรืออะไรไม่แน่นในรถ
เนี่ยเนี่ยพี่เนี่ยในเสียงนี้แหละที่ผมจะบอกพี่เมื่อเช้าอ่ะ แต่ไม่ใช่ช่วงล่าง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อยู่ในรถ เช็คพวกเดี๋ยวเช็คพวกฝาท้ายตัวเบาะพับ อะไรพวกนี้ ไม่ใช่ช่วงล่างครับเสียงนี้อยู่ในรถครับ เป็นไงแน่นกว่าเยอะเลย
เก็บอยู่เลย ปกติมันจะโค้งอย่างเงี้ยแล้วแต่เมื่อเช้าอ่ะ
ครับ
อันนี้มันนิ่งนิ่งกว่าเดิมเยอะเลย โอเคพี่ได้ยินไหม
เสียงเหมือนอะไรตี
อ่าใช่ก็
ต้องดูว่าใต้ท้องรถอีกอันหนึ่งก็คืออยู่ใต้ท้องรถแล้วมีอะไรที่คายแล้วมันกระพือเจอลมแรงๆเนี่ยก็มีแค่นี้ถ้าที่ผมสันนิษฐานนะแต่ไม่ใช่เสียงช่วงล่างครับอย่างนี้
อืม
อย่างรถบางคันเนี่ยไปใส่สเกิร์ตมาด้านข้างนะครับใน ในรถที่เป็นพวกซิตี้ซิตี้วีออสอะไรอย่างเงี้ยแจ๊สอะไรอย่างเงี้ยเคยเจอครับบางคันเนี่ยตัวสเกิร์ตข้างเนี่ยเขาเป็น ลักษณะหนีบยึดกับ กับ เอ่อตะเข็บตัวถังด้านล่างเขาใช้เบอร์สิบขันเอายันเอาไว้ใช้งานแรกๆมันไม่หลุดฮะพอใช้ไปนานๆมันหลุดเพราะมันหลุดแล้วมันตีปึ๊ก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 หาอยู่ตั้งนานไม่เจอ
อืม
ก็เนี่ยครับนึกว่าเป็นนู่นนี่นั่นไม่ได้เป็นอะไรเลยมันเป็นที่มันมีของมันกระพือได้ต้องพูดอย่างนี้ นะฮะ
เก็บดีกว่าเดิมเยอะพี่
เดี๋ยวเราตรงเลยไปนิดนึงเดี๋ยวผมจะพาวนตรงโค้งนั้นที่เป็นทางขรุขระให้ลองอีกสักนิดหนึ่งก็
ได้ครับ
น่าจะชัดเจนนะครับ ก็อย่าง Accord จี เก้า ที่ส่งงานไปนั้นลูกค้าก็ happy มากวันนั้นที่มา test แต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะฮะ ลูกค้าก็คือที่บอกเอา ซี เอ็กซ์ ห้า มาทำนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราก็เตรียมเลียดซ้ายเข้าไปตรง ตรงเสาไฟที่มีป้ายตรงนี้อ่า
อ๋อ
นะฮะเดี๋ยวเราจะวนข้างในนี้ นะครับลูกค้าก็มาลองก็คือชอบนั่นแหละแล้วเขาก็บอกโอเคเลยใช้งานเนี่ยเข้าเนี่ยครับ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้ววนปื๊ดไปเลย ดูทางตรงนี้กันนี่ครับ ให้ดูว่ามันไม่โคลงมันลดไปเยอะมันลดไปเยอะ
รถเกือบเกลี้ยงอ่ะพี่
เนี่ยอ่าซ้ายเนี่ยไปได้เลยฮะเนี่ย
นี่ไปนี่เลย
ใช่ครับทะลุไปเลยแล้วก็ตรงไปเลยครับ เนี่ยครับ
โอ้โหดีกว่าเดิมเยอะเลยปกติจะ
มันจะหัวสายหัวสายทั้งเรียกนะหัวสาย รถกล่องความสูงอันนี้น่าจะพอๆคาริเบียนนะผมว่า เนี่ย เนี่ย ฮะ
โอ้โหเก็บอยู่หมดเลย
อยู่เลยนะตอนแรกเรามากันเนี่ย
โอ้โหเมื่อเช้านี่แบบเฮ้ยยังไงพี่
เหวี่ยงเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาครับนั่นแหละครับ
อันนี้เราตรง
ตรงได้เลยครับอ่าระวังรถนิดหนึ่งก็ซ้ายไม่มีอะไรครับ อันนี้ไปรอได้
โอเคครับพี่อยู่
นะฮะ ก็เปลี่ยนบุคลิกไปเยอะ
คุ้มกับเงินที่ลงไป
อ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับแล้วก็ตัวช็อคอัพเขามีประกันอยู่แล้ว ที อาร์ ดับเบิลยู เขารับประกันให้นะฮะไม่ต้องห่วงตามเงื่อนไขของ ที อาร์ ดับเบิลยู เขาอยู่แล้ว ติดตั้งที่ร้าน ที่ร้านก็ดูแลให้ครับมีเคลมมีอะไรก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรแล้วครับ
ครับ
นะผมยกตัวอย่างเพราะว่ามีลูกค้าบางคนเขาก็ไปซื้อจากใน ในออนไลน์แล้วก็ไปจ้างร้านติดปรากฏว่าพอติดตั้งไปแล้วเกิดเสียงแปลกๆคราวนี้ที่ร้านติดตั้งบอกทุกอย่างปกติแล้วเราจะไปเถียงกับใครอะครับ ถ้าสงสัยว่าโช้คต้องถอดก็เสียค่าแรงครับ พอส่งไปเคลมเสร็จกลับมาจะมาใส่เสียค่าแรงอีกรอบนึงถูกไหมครับนี่แหละครับคือความไม่สะดวกเลย นะฮะแล้วถ้าเกิดว่าการตัดสินใจถ้าแบบอย่างที่ร้านเนี่ย เราเราเป็นตัวแทนเราผมดูแล้วมันปิดได้เนี่ยเราก็เคลียร์ให้กับลูกค้าได้เลยถึงแล้วนี่ นะก็ลดระยะเวลาต่างๆไปลูกค้าก็ได้รับความสะดวกพูดง่ายๆ นะครับก็ ยังไงขอบคุณมากทุกท่านแล้วก็ขอบคุณลูกค้ามากนะครับก็เจอกันวันนี้คลิปพิเศษจริงๆเป็น Toyota AVANZA นะฮะบอกแล้วว่าไม่ได้ทำแค่ Mazda ก็เดี๋ยวเจอกันในตอนต่อไปคิดว่า Subaru เอ็กซ์ วี ถ้ามาติดตั้งมีโอกาสก็จะถ่ายให้ชมขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ